สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Go Daily นะครับ ตัวนี้เป็นแอปอ่านข่าวนะ แล้วก็โหลดแอปเล่นเกมทำภารกิจต่างๆนะครับ ตัวนี้ถอนเข้าได้ทั้งเอ่อ True Wallet แล้วก็ PromptPay นะครับ เติมเงินมือถือก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของภารกิจเล่นเกมนะครับที่ อ่ามันทำตังค์ได้นะ ก็คือ ตัวนี้ครับเกมตกปลานะครับ อ่าอันนี้ ชื่ออะไรเนี่ยอ่า Immortal นะครับ อ่า Immortal World นะครับ อ่าชื่อเดิมมันจะเป็น Moon and Sword นะ อ่ะก็โอเค เดี๋ยวผม อ่าขอดูในกลุ่มนะครับ ก็เพื่อนๆทำภารกิจนะ อ่ะก็ เขาก็รับตังไปนะครับสองร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นภารกิจนะ อ่าก็ตัวนี้นะครับ อ่ะเขาก็รับละก็มีบิลเข้านะครับ อ่ะก็ตามนี้เลยได้สองร้อยบาท เขาเติมไปร้อยเอ้ยไปเติมไปเจ็ดสิบเก้าบาทนะ เติมทีละเก้าบาทนะครับ ก็รับไปของผมก็ทำตามแล้วแต่ว่าผมอันนี้ผมมาบอกวิธีวิธีที่ผมทำคือผมทำผิดวิธีนะครับ ก็เลยไม่ได้นะ อ่าสำหรับใครที่จะทำนะครับ ก็ให้โหลดแอปโหลดแอปเสร็จ อ่ะก็ตามนี้นะครับโหลดแอปเสร็จปุ๊บอ่าเปิดแอปในเกมนี้นะครับ มันถึงจะได้ของผมโหลดเสร็จปุ๊บอ่ะสมมติผมโหลดมาปุ๊บนะผมโหลดปุ๊บผมโหลดอ่าแล้วผมก็เปิดในนี้นะครับ แล้วทีนี้มันไม่นับให้ก็พลาดโอกาสเลยนะครับ อ่ะก็ตามนี้เราก็ก่อนที่เราจะเติมอ่าภารกิจเติมเงินเนี่ย เราเข้าเกมต่างๆปุ๊บเรามาเช็คก่อนนะ อ่ะว่าเราอ่าเข้าระบบเนี่ยเราได้ไหมแล้วก็ลงทะเบียนได้หรือเปล่า แล้วก็ลองเล่นไปถึงเลเวลห้าดูนะครับ มันเล่นแป๊บเดียวประมาณ สามสิบวิก็ถึงแล้วเลเวลห้าเลเวลหกนะครับ ก็ประมาณนี้ <coughs> ในส่วนของการเติมนะครับมันก็จะมีเนี่ย เติมเท่าไหร่ก็ได้นะ ส่วนใหญ่มาเติมขั้นต่ำก็เก้าบาทนะครับเก้าบาทก็จะได้ตัวนี้นะครับอ่ะหนึ่งล้านเหรียญก็อ่าเป็นเงินสิบบาทนะครับ อ่ะเติมได้สูงสุดอ่าเจ็ดครั้งนะ ครั้งที่เจ็ดก็ได้สี่สิบบาท อ่ะยี่สิบ ยี่สิบก็บวกกันนะครับ ก็ประมาณ อ่าเราเล่นถึงเลเวลสองร้อยก็พอนะครับ ก็จะได้ประมาณสอง สองร้อยกว่าบาทนะ ก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค ทีนี้ลองมาเข้าดูนะครับ อ่ะก็เปิดแอปดูนะ อ่าอันนี้ผมก็พลาดเองนะครับ อันนี้มาแนะนำวิธีนะครับสำหรับคนที่จะได้ไม่พลาดเหมือนผมนะ อ่ะ ในส่วนของตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันถอนอ่ายังถอนเข้า True Wallet ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะของตัวเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน ผมเล่นไปเมื่อเช้าเนี่ย เซิร์ฟ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เติมไป อ่าสามสิบห้าบาทนะ อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะแล้วตัวผมหายไปไหนเนี่ย เอาเวรกรรม อ๋อ โอ้ งานเข้า ลืมว่าเมื่อเช้านี่ผมล็อกอินแบบ ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไร โอ้โห พลาดละ เออ ภารกิจ โอ้โห เมื่อเช้าเสียฟรีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูประวัติเติมเงินก่อน งานเข้าละ แล้วก็พลาดรอบสองนะ เออ ประวัติเติมเงินมาขึ้นไหมเนี่ย อ่ะ ก็เติมไปสาม เออ สามสิบหกบาทนะ ลืมเลย เนี่ย ก็วันที่หนึ่งนะครับ อ่า เวลาเท่าไหร่เนี่ย เวลาแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ ก็เติมไป อืม เติมไปสี่ยอดนะครับ อ่ะ อีโมทอน โอ้โห พลาดเลย ไม่ได้ล็อกอินในส่วนของ Facebook นะ อ่ะ สำหรับใครเล่นเนี่ย ก็ลองล็อกอินใหม่ แล้วก็ลอง อ่ะ ลองสร้างตัวละครนะครับ แล้วก็ไปเช็คดูนะว่ามันได้ไหม อันนี้คือผมทำพลาดตั้งแต่รอบแรกแล้ว อ่ะ ทีนี้เราลองมาเลเวลให้ดูนะครับ ก่อนที่จะเติมเงินนะครับ เราก็ลองเล่นดูก่อนว่าภารกิจมาขึ้นให้ อ่ะ ขึ้นให้หรือเปล่านะครับ เพราะของผม อ่ะ โหลดมาปุ๊บก็ไปเปิดข้างหน้าใน อ่า ในตัวเกมของเรา มัน เราไม่ได้เปิดผ่านแอป ก็พลาดนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันขึ้นให้ไหม สมมุติเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดในแอปอีกทีหนึ่ง อ่ะ ภารกิจ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกดกลับแล้วก็ ลองเข้าใหม่ ตัวนี้ผมทำไม่ได้แล้ว คือมันพลาดตั้งแต่ตอนแรกละ อ่ะ ตัวนี้ของผมมันไม่ขึ้นให้นะ คือผมพลาดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ โหลดเสร็จปุ๊บก็ไปกดเข้าในหน้านี้นะ ก็เลยน่าจะวืดนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่ อ่ะ โหลดเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเข้าแอปนะครับ Go Daily ปุ๊บ แล้วก็กดเนี่ยดาวน์โหลด แล้วก็ เข้าใหม่นะ มันจะเข้าตรงนี้นะครับ เราก็กดเปิดตรงนี้นะ ถึงจะได้นะครับ อ่ะ เข้าเสร็จต่างๆ ก็อย่าลืมมาเช็คนะครับ อ่ะ ว่าเข้าระบบเนี่ยเราได้ไหม แล้วก็ลงทะเบียนเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยเราก็เล่นถึงเลเวลห้าดูก่อนนะ อ่ะ ถ้ามันขึ้นเราค่อยตัดสินใจเติมนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ ลืมเปิดแอปให้ดูว่ามันเติมยังไงนะ อ่ะ เขาเข้าออกก็ขออภัยนะ อืม อ่ะ เข้าใหม่ เสียเงินฟรีเลยเมื่อเช้า ว่าจะทดลองดูแล้วเราเราก็คิดว่ามันเข้าเกมปุ๊บมันจะได้เลยไง อ่ะ ก็จะมีพวกเติมครั้งแรกนะครับ เราก็คลิกเติมเนี่ย อ่ะ ตัวเติมไปคลิกไปปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมีเติมเงินเล็กน้อยนะครับ อ่ะ มันจะมีพวกนี้นะครับ แต่ว่าเลื่อนไปข้างล่างสุดนะ อ่ะ มันจะมีราคา เก้า บาทนะครับ สมมติเราคลิกไปปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บเนี่ย มันจะมีโชว์ขึ้นมาให้นะครับ ซึ่ง อ่า ตัวนี้มันมีให้เลือกนะ อ่ะ มีทั้ง อ่า ในส่วนของ อันนี้ Google Pay นะครับ อันนี้ผมผม ได้จาก อ่า Reward นะครับ ที่เป็นแอปเป็นถ้วยๆอ่ะ จะได้ทีละสามบาทแปดสตางค์นะครับ ผมก็สะสมไปเรื่อยก็เติมไปเมื่อเช้านี้สามสิบหกบาทนะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เราก็เติม ก่อนที่จะเติมก็ไปเช็คก่อน ถ้ามันเติม ถ้ามันขึ้นภารกิจ เราค่อยกดเติมนะครับ ลองกดสักหนึ่งครั้งก่อน อ่ะ กดเติมหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วก็กลับมาเช็คยอดตรงนี้นะ ถ้ามันขึ้น อ่า รับครั้งที่หนึ่ง เติมครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันขึ้น เราได้สิบบาท เออ คุ้ม แล้วเราค่อยเติมไปอีก ให้มันครบนี้นะครับ ก็คือเจ็ดยอดนะ ก็จะได้ตามที่เพื่อนๆในกลุ่มเลยนะครับ อันนั้นเขาก็ได้ อ่า ยี่สิบ กว่าคะแนน เอ้ย ยี่สิบ กว่าล้านคะแนนนะ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวมาดูก่อนในกลุ่ม อืม เขาได้เท่าไหร่ อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ เขาก็เลยถอนไปนะครับ ถอนไป สองร้อย บาทนะ ก็ได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ถอนเข้าในส่วนของ อ่า True Money Wallet เนี่ย ก็ใช้เวลาแค่ อ่า ประมาณ หนึ่ง นาทีก็ถอนได้นะครับ อ่ะ ใครที่สนใจทำ quest นี้ก็ลองทำดูนะ อันนี้ส่วนแอปนี้ก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับ น่าจะเดือน เดือนนิดๆนะ เราพิมพ์ไป Go Daily นะครับ หรือจะ อ่า พิมพ์ข้างล่างลิงก์ผมก็ได้นะ อ่ะ มีอัน มีการอัปเดตนะครับ ยี่สิบเก้า ธันวา อ่ะ ตัวนี้ อ่า เริ่มให้โหลดแอปเมื่อวันที่ อ่ะ สามสิบ อ่ะ สามสิบ อ่า พฤศจิกายนนะครับ ปี หกสี่ นะ อ้าว มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งละ ตอนที่ผมเล่นเนี่ย มียอดดาวน์โหลด หนึ่งพัน ครั้งนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็มาค่อนข้างมาไกลละ อ่ะ อันนี้ผมเล่นตั้งแต่วันไหน เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ตั้งแต่ หนึ่งพัน คนนะครับ Go Daily ส่วนใครที่คอมเมนต์แล้วไม่ขึ้นก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ Go Daily โอ้โห มือถือไปละ อ่ะเดี๋ยวดูลองดู อันนี้ตั้งแต่ สี่ วันก่อนที่ผมทำคลิปนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยอดยอดดาวน์โหลดยัง หนึ่งพัน กว่านะครับ โอ้โห ผ่านมา สามสี่ วันยอดเป็นแสนเลย แปลว่าคนน่าจะเริ่มแชร์กันแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ